เหมือนเราบีบกับดึงนะครับ มันก็ คล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าพอเราดึงเนี่ยตัวนี้ สวัสดีครับมาพบผมนะครับแทนมาร์ไรเดอร์รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวดาบ Extreme นะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นของมือสองนะครับ และผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขา ราคากลางนะครับ โอเคครับ เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผมแต่ก่อนจะไปดูรายละเอียด ผมบอกก่อนนะครับเมมพีอันนี้เป็น เอส จี นะ ไม่ใช่ ดี เอ็กซ์ นะครับ พวกนี้ผมได้ใส่ถ่านไว้หมดแล้วนะครับอ่าตัวนี้ใส่ถ่านแค่สองก้อนเนาะเพื่อนๆเห็นนะ ไม่ต้องแกะก็ได้ โอเคครับ ส่วน ดี เอ็กซ์ อ่าเขาจะ ใส่ถ่านสามก้อนนะครับ โอเค เรื่องรายละเอียดอ่าความแตกต่างระหว่าง ดี เอ็กซ์ กับ เอส จี เดี๋ยวผมค่อย อ่าทำ คลิป ทีหลังให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเมมผมยังไม่เคยทำเลยเนาะ โอเค งั้นพวกนี้ผมขอเก็บก่อนนะครับ ถ้าจริงๆเราจะใช้แค่อ่าโจ๊กเกอร์ ไซโคน อีทแล้วก็อ่าลูน่านะครับ โอเคสี่ตัวเนาะ ไอ้สองตัวนี้กับกับคู่อาวุธของเขาน่ะ อ่าผมได้รีวิวไว้แล้วนะ เพื่อนๆไปอ่าหาดูกันได้นะครับ ใน อ่า playlist ของ Mask Rider Double นะครับ โอเค อ่ะ ฟังเสียงเมมกันก่อนดีกว่า เอส จี นะครับเพื่อนๆ หนึ่ง สองเสียงนะ สามครับ สี่เสียงนะครับ ถือว่าคุ้มนะ แต่ว่าเราต้องกดไล่เองนะ ไม่ไม่เหมือนอ่าถ้าเป็น ดี เอ็กซ์ นะ ซึ่งตัว P เนี่ย ดี เอ็กซ์ ผมยังหาไม่ได้เนาะ แต่ว่าอยากรีวิวแล้ว โอเค อ่ะ มาดูรายละเอียดของดาบและโล่ของเขานะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ ค่อนข้างใหญ่เนาะ โอเคครับ ก็ผู้ใหญ่จับถนัดมือดีนะ อ่า ประมาณนี้ มีปุ่มกดตรงนี้นะครับ เพื่อดึงดาบออกนะ อ่า โอเค เรามาดู ดาบกันนะ ปลายดาบงอนะครับ ก็แก้ไขได้นะเพื่อนๆใช้น้ำร้อนเนาะ แล้วก็ดัดทิ้งไว้หรือไม่ก็วางอย่างนี้นะครับ ดัดทิ้งไว้ก็หายเหมือนกัน ปุ่มกดมีตรงไหนบ้าง มีตรงนี้นะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวล็อก อ่า ไม่ใช่ปุ่มกดนะครับ เป็นตัวล็อก ตัวล็อกของตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ อ่า ไว้กดใช้พลังเนาะ ตรงนี้ อ่า เอาเมมออกนะครับ ไม่มีระบบไฟอะไรนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นช่องเผื่อ อ่า เวลาใส่เมมเนาะ ผม ลองใส่เมม P ให้ดูก่อนแล้วกัน อ่ะ อาการเล่นก็ประมาณนี้ อ่า เสียบไม่มีเสียงเนาะ เพราะว่ามันเป็น เอส จี เนาะ อ่ะ อันนี้เป็นท่าไม้ตายแล้วเนาะ โอเคครับอ่ะเวลาออกก็กดตรงนี้นะ โอเคต้องขออภัยด้วยนะไม่มี ดี เอ็กซ์ นะอ่ะ เอานี้ทดทดลองใช้แทนแล้วกัน อ่ะประมาณนี้ไฟค่อนข้างสวยเนาะ เหมือนกับแปลงร่างเนาะประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเมมของเขาผมไม่แน่ใจเนาะ โอเคอ่ะกดสไลด์ตรงนี้นะ มีเสียงประมาณนี้เลยเหมือนสล็อตแปลงร่างเลยช่องแปลงร่าง อ่ะเรามาดูตัวนี้ ตรงนี้สามารถบิดได้นะครับอ่ะตอนเราใช้พลังบิดได้ฝั่งเดียวนะมันจะมีลูกศรบอกอยู่แล้วสีแดงตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นสีทองหมดเลยนะมันไม่เป็นสีเงินเนาะ ผมก็งงเพราะมันใส่ สี่อันนี้มันควรจะมี ช่องบอกเนาะเดี๋ยวผมก็ใส่มั่วๆไปแล้วกันนะสี่ สี่อันนะโอเค แล้วด้านหลังครับ ไม่มีอะไรเลยมีปุ่มกด ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับตอนเอาดาบออกเนาะ แล้วก็รายละเอียดนะครับมันก็เขียนว่า ผลิตปีสองพันสิบนะครับ ประมาณนี้นะ ครับผม สองพันเก้าครับสองพันเก้าไม่ใช่สองพันสิบเนาะ ของบันไดนะครับก็ประมาณนี้นะ โอเคและตรงนี้อ่ะ เป็นที่ปลดเมมออกอ่ะเช่นประมาณนี้นะ อ่าดึงออก พอใส่แล้วเนี่ยอ่ะมันก็ล็อกนะแล้วก็ดึงตัวนี้ออก โอเค งั้นเดี๋ยวผมลอง ใส่ดาบเนาะ อ่าใส่เมมไป อืม เอาเลยเนาะเอาเลย อ่าใส่โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์นะครับ อ้าวผ่านหมด เริ่มรวนแล้วเนาะผมไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะเก็บไว้ อ้าวผ่านหมดรวนไงเอ่ย ขนาดไม่ได้เล่นเนาะรวน อ่ะเดี๋ยวผมขอไปใส่ถ่านก่อนดีกว่า โอเคมาแล้วครับอ่ะถ่านมันไม่ได้หมดนะปุ่มมันค้างอ่ะผมต้องไปโยกตรงนี้นะ วางไว้นานเนาะโอเค ครับผมอ่ะรอเลยนะ ไฟค่อนข้างสวยเนาะ ไฟสวยนะครับ ใส่โครน เสียงอื่นไม่ได้ยินเลยเนาะ สวยมากเลยนะครับ เท่จริงๆเลย อ่ะ ลองดูนะครับ ถ้าดึงตรงนี้ ด้านหลังนะครับ ทุบ เท่มาก โอเคครับ ตัวดึงตัวนี้น่ะ อ่า มันจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ อ่า ส่วนตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราใช้ ถ้าไม่ตายตอนดึงดาบ เราก็ต้องมากดตรงนี้นะครับ ซึ่ง อ่า ไฟของเขาค่อนข้างสวยเนาะ ถ้าเหมือนว่าเป็นสีแดง สีขาวอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมลองเอาพวกเมมพวกนี้มาใส่ดูนะครับ โอเค ลองดูอีกรอบ เหมือนเราบิดกับดึงนะครับ มันก็ คล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าพอเราดึงเนี่ย ตัวนี้มันจะบิดครับ อ่า ไฟค่อนข้างสวยเนาะ อยากให้ปิดไฟดูดีไหมเนี่ย โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมลองเบาไฟนี้ดูดูหน่อย อ่ะ ลองดูนะ โอเค ค่อนข้างสวยเลยไฟ โอเค งั้นเดี๋ยว ผมลองเปลี่ยน เอาสองตัวนี้เข้าเนาะ สีสวยนะ มีตัวนี้ตัวเดียวนะแท็ก <laughs> เพราะว่า อ่า เสียงมันเหมือนปิดปืนอ่ะ อืม เดี๋ยวถ้าปิดนะ อ่า เนี่ย <laughs> มันจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ มันแปลกเพื่อนอยู่อันนี้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองใส่ดาบนะ คืออยากให้ดู ตอนที่เรากดนะครับ ไฟมัน อ่า ต้องกดค้างนะเพื่อนๆ ถ้ากดปล่อยนะ ประมาณแค่ดึงออกอย่างเดียวนะ ประมาณนี้ เมทาร่านะ มันมีรวนบ้างบางครั้งนะ อ่า เนี่ย สวยนะ สีไฟ X ตรงนี้น่ะ ลองดูโจ๊กเกอร์นะครับ สวยเนาะ เสียงมันอ่าเป็นเสียงเหมือนตอนแปลงร่างกับเข็มขัดนะครับไม่ใช่ท่าไม้ตายนะอ่าสังเกตจากอันนี้ได้ เพราะว่าถ้าเป็นท่าไม้ตายมันจะเป็นเสียงปิดปืนนะครับ โอเคฮิโตะนะครับ โอเคสุดท้ายนะครับไซโครน ก็ยังมีอีกนะเมมแต่ว่าผมลองแค่ของนี้แล้วกันนะครับถ้าเป็นของพระรองก็ยังมีอยู่นะ โอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราไปคุยถึงราคากลางกันนะครับผมก็มาคุยถึงราคากลางกันนะครับราคากลางตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ต้องสภาพสวยๆนะอันนี้ของผมมีรอยนิดนึงนะครับก็เลยผมได้มาไม่ถึงสองร้อยนะครับเมื่อนั้นอยู่รู้สึกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเองนะครับ โอเคครับก็ผมไม่มีเมมนะเขาแถมเมมตัว P มาให้นะครับถ้าเหมือนว่าเมมตัว P เนี่ยผมเห็นขายอยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะช่วงที่เขามีอนิเมะนะราคามันกระโดดแบบ ค่อนข้างสูงมากเลยนะผมคิดจะขายเลยนะตอนนั้นแล้วค่อยไปซื้อเหมือนตอนนี้ราคามันลงแล้วอ่าไอ้พวกนี้ก็อยู่ประมาณอ่าตัวนี้ตัวนี้จะแพงหน่อยอยู่ประมาณอันละสองร้อย อ่าไซโคนกับโจ๊กเกอร์เนี่ยคู่หนึ่งก็ประมาณสามร้อย ฮิโตะลูน่าก็อันละร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะบางครั้งไม่ถึงร้อยก็ยังหาได้อยู่นะ ตอนนี้นะครับแต่ช่วงนั้นนะถ้าเป็นชุดอย่างนี้นะประมาณพันหนึ่งเลยนะ แบบเผลอๆเผลอๆพันหนึ่งก็ยังหายากนะยิ่งแฟงเนี่ยตอนนี้ไปไกลมากเลยราคาค่อนข้างลงผมก็ยังงงอยู่ว่าเออมันขึ้นขนาดนั้นแฟงมันหายากเนาะสภาพสมบูรณ์อะ ตอนช่วงนั้นตอนที่ว่าผมเก็บใหม่ๆเลยอะแฟงอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยเองนะเดี๋ยวนี้แตะไปเป็นพันแล้วเนาะแต่ว่าผมก็ขาดแฟงตัวเดียวแหละซีรีส์นี้กับ เมมพีที่เป็นอ่า ดี เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวถ้าหาได้ราคาไม่แรงมากเดี๋ยวจะมารีวิวให้นะเพราะคนคนเคยขอไว้ เหมือนกันนะครับแต่ผมยังไม่มีจังหวะที่ว่า อ่าถูกใจราคานะครับประมาณนี้ถ้าสูงเกินผมก็ไม่ไหวเนาะเพราะผมไม่มี อ่าช่องที่อ่าไม่มีร้านค้าสนับสนุนนะครับมันเป็นของที่ว่าผมเก็บเองแล้วเอามารีวิวเองนะครับ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับงั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับสวัสดีครับ